อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้อยู่ในลายเซ็นอีกหนึ่งใบนะครับนะเป็นเหมือนเป็นดาวรุ่งนะฮะของทีมชาติสเปนนะแล้วก็ของเรอัลโซเซดัดนะครับ Mikel Oyarzabal แน่ autograph นั่นเองนะครับใบนี้เนาะ เนี่ยดูลายเซ็นนะครับของโอยันซาบาลนะนี่นะฮะในชุดทีมชาติสเปนนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อนะชิ้นส่วนผ้านะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้อหรือเป็นอะไรเนาะเป็นชิ้นส่วนผ้านะครับของ Panini Obsidian ส่วนด้านหลังเป็นใบรันทับ 75 ฮะ ปี 2021-2022 นะ ใบนี้เป็นใบ auto นะครับเป็นใบลายเซ็นเนาะแล้วก็ชิ้นส่วนผ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมได้แนะนำเนาะลายเซ็นชิ้นส่วนผ้านะครับมี match worn ไปแล้ว player worn ไปแล้วอันเนี้ยเป็นผ้า NA ที่เขาเรียกกันนะครับ ดูยังไงนี่นะด้านหลังเลยนะครับ NA เนาะ นี่ครับ not นี่ associate นะครับคือ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนักเตะเลย <laughs> เนาะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนักเตะเลยนะครับนักเตะไม่ได้ใส่ลงแข่งด้วยไม่ได้ใส่ซ้อมหรือไม่ได้ใส่เดินโปรโมทอะไรด้วยนะครับเพราะนั้นก็เป็นผ้า NA นะครับ เนาะก็ฉะนั้นเนี่ย ก็ ประมาณนี้นะถ้าเป็นพวก match worn หรือ player worn นะครับมูลค่าก็จะเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ความรู้นะครับนี่สวยๆเลยนี้เบอร์19นะทับ75ตอนแรกผมดูเป็น13 19ทับ75นะยังไม่ jersey number นะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบสวยๆนะสำหรับ Mikel Oyarzabal นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะ สอบถามได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ